ถ้าฉันจะนั่งอย่างนี้ตลอดทั้งงานฉันก็คงเมื่อย สวัสดีครับ
มากันหรือยังครับผม
อ่ะจะเข้าแล้วบอกนะ
เข้าแล้วล่ะพี่
จะเข้าแล้วเหรอ
ใช่
ให้สัญญาณหน่อยเข้าแล้วให้สัญญาณ
มาแล้วฮะ
อ่ะ
<coughs> สวัสดีคร
สวัสดีครั
บั
บ
โอ้เข้าสู่รายการ SmallTalk นะครับผมพบกับเราทุกวันศุกร์เวลา 2 ทุ่มเป็นต้นไปครับพี่กัสนะฮะวันนี้ต้องบอกว่าพิธีกรข้างๆผมหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปนิดนึงอาจจะดูหล่อขึ้นกว่าเดิมนะฮะ
โอ้โหพูดจาดี
ก็คือคนพิเศษของผมเองนะครับคุณอคิรวัฒน์สกุลลังสีนะครับหรือพี่กัสนะครับ Head of Marketing and E-commerce ของ BigThailand ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆ ของ BigThailand แล้วก็วันนี้พิเศษเรา cross live กับ 360 Truck ด้วยดังนั้นสวัสดีกับแฟนๆ
360 ด้วย
ของ 360 Truck ด้วยนะครับ วันนี้เนี่ยขออนุญาตน้องปิ๊ก
ครับ
มาใช้เวทีนิดนึง เพราะว่าวันนี้พิเศษ
ครับพี่กัส
คือเราอ่ะ มีแขกรับเชิญแล้วเราก็เปิด Big Studio เป็นครั้งแรก
คือ
หลังจากโควิดเนาะ
อาจจะเห็นว่าพื้นที่เราเปลี่ยนไป
ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ
ทุกๆอาทิตย์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยวันศุกร์กับปิ๊กจะอยู่ในห้องเล็กๆมีฉากหลังอะไรอย่างเงี้ยแต่วันนี้เราสถานการณ์โควิด
ใช่ ครับ
เริ่มดีขึ้นเราเนี่ยถ่ายทำกันภายใต้มาตรการ
ครับ
ของการดูแลโควิดเป็นอย่างดีทุกคนได้รับการสวอปเรียบร้อยแล้ว
ครับเราได้ตรวจ เรียบร้อยฮะ
ดังนั้นเราก็เลยอยากจะเชิญแขกรับเชิญพิเศษขึ้นมาวันนี้เพื่อจะมาคนคนนี้จะมาพร้อมกับทางรอดของธุรกิจโลจิสติกไทย เนาะน่าสนใจเป็นไง
คือต้องบอกว่าจริงๆเป็นเรื่องปากท้องของชาว BigThailand แล้วก็ทาง360ด้วย นะฮะโดยตรงเลยครับพี่กัส
ใช่ไหม ถูกต้องถูกต้องเพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของ BigThailand น่ะก็จะเป็นพวกผู้ประกอบการผู้รับเหมาขนส่งซะเยอะเนาะ
ครับ
หลังๆมาเนี้ยตั้งแต่น้ำมันแพงมาคุณปิ๊กเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมีคนมาบ่นกับเราเยอะมากทำยังไงดีนะเวลาจะซื้อสินค้าปกติจะซื้อกันเยอะ
ครับ โอ้เยอะมากครับ ฮะ
จะซื้อตุนเวลามีโปรโมชั่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนเนี้ยปริมาณการซื้อก็น้อยลงเป็นเพราะว่าน้ำมันแพงหนึ่งอันที่สองเนี่ยงานน้อยลง
ครับ ครับ อ่า
ทีเนี้ยเราก็เลย เชิญกูรูมาคนนี้แหละจะมีทางออกในการหารายได้เพิ่มให้กับผู้ประกอบการขนส่งติดตามนอกจากนี้ยังมีอะไรอีกคุณปิ๊กวันนี้
โอ้โหนอกจากนี้นะฮะนอกจากกิจกรรมที่เราเล่ามาแล้วจริงๆวันนี้มีแจก ของด้วย แล้วมีการแจกโค้ดด้วยนะท้าย อย่าเรียกว่าท้ายแต่เรียกว่าติดตามดีกว่า
เนาะ
เรียกว่าติดตามดีกว่านะฮะว่า
ใช่
วันนี้เราจะมีอะไรบ้างนะครับผมแล้วก็เราจะพูดถึงในเรื่องของทางรอดใหม่ของธุรกิจโลจิสติก
โอเค อืม
การปรับตัวเพื่อการอยู่รอดในยุค New Normal
น้องปิ๊กดูเกร็งเนาะเพราะว่าวันเนี้ย
ฮะ โอ้โห
แขกรับเชิญสวยไง
สวย
ใช่ไหม
นะครับ
อ่ะอย่างนั้นอย่าให้เขารออย่าให้เขารอเราเชิญแขกรับเชิญของเราวันนี้ละกันเชิญคุณพลอยครับเย
ฮะ ครับเชิญ
้
ครับ
Co-founder ของ 360 360 Truck สวัสดีครับคุณพลอยเชิญนั่ง
นะครับผมครับสวัสดีครับคุณพลอยครับผม
เป็น
อ่
โห
ยังไงตรงปกหรือเปล่า
า
<laughs> คุณพลอยปกติเราไม่เคยมีแขกรับเชิญมาใน
นะฮะ
Big Studio เนาะ
ฮะ
อืม
ใช่
วันนี้น้องปิ๊กเลยปากสั่นเลย
ค่ะ
โอ้โห
ปากสั่นอยากให้คุณพลอยแนะนำตัวก่อน
คือสถานที่
เออ
เปลี่ยนคนเปลี่ยนไปใหม่หมดทุกอย่าง
โอเคอ่ะคุณพลอยเป็นใครอยากจะแนะให้คุณพลอยแนะนำตัวนิดนึง
ครับผม
ค่ะก็พลอยนะคะเป็น co-founder ก็คือผู้ร่วมก่อตั้งนะคะ360 Truck นะคะแพลตฟอร์มจองรถบรรทุกขนส่งนะคะเน้นใช้รถบรรทุกเที่ยวเปล่า
อ่า
ถามว่าแพลตฟอร์มคืออะไรมีความสงสัยไหมจริงๆอธิบายง่ายๆเคยเล่น Tinder กันไหมคะ
อุ้ยเล่นบ่อย
เคยเล่น Tinder ไหมคะ
อันนี้ยังไม่เคยฮะ
งั้นต้องไปลองเล่นดูเลยมีแฟนไหมเนี่ย
ฮะ มีว่า
อ๋อ โอเคก็จริงๆแล้วอ่ะอธิบายง่ายๆก็คือเหมือนเราเป็นแอป หาคู่ก็คือหาจับคู่เจ้าของสินค้ากับ
ครับผม
เจ้าของรถบรรทุกนะคะที่มีความต้องการที่จะวิ่งงานในเส้นทางเดียวกันนะคะ
ครับ ฮะ ครับผม
อืม
นั่นแหละก็คืออยากจะแบบอ่ะมีการวิ่งงานเที่ยวใหม่ๆหรืออยากจะลดต้นทุนธุรกิจเรา
โอเค
ครับ
ช่วยได้
อ่า
แสดงว่าจริงๆแล้วที่เราเกริ่นไว้ว่าเดี๋ยวจะมีทางรอดใหม่ของกลุ่ม
ใช่
ค่ะ
ธุรกิจขนส่งเนี่ย
ครับ
ค่ะ
จะเป็นไงเดี๋ยวติดตามอุบไว้ก่อนแต่ก่อนหน้านี้คือช่วงเนี้ยที่เราบอกว่าเฮ้ยสถานการณ์มันน้ำมันแพงมากเนี่ย
ได้เลย ค่ะ
แล้วอยากถามคุณพลอยว่าจริงๆแล้วเนี่ยสถานการณ์ของกลุ่มธุรกิจขนส่งเป็นยังไงบ้างช่วงเนี้ย
จริงๆแล้วอะค่ะเราก็ได้รับผลกระทบเหมือนกันในรอบระลอก3
ครับ
อืม
เพราะว่าจริงๆแล้วกลุ่มลูกค้าของเราอะค่ะก็ส่วนใหญ่จะเป็นวัสดุก่อสร้างด้วยก็จะมีการ stuck
อืม
อืม
กันนิดนึงเพราะว่าด้วยมาตรการต่างๆด้วยอย่างบางทีที่ มีคุยกันก็คือภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะเขาก็มีมาตรการ
ครับ
การแบบว่าควบคุมสถานการณ์โรคต่างๆเพราะฉะนั้นการที่คนรถของเราเนี่ยจะเข้าไปรับงานเนี้ยก็ต้องไป swab บ้างหรือว่าต้องรับวัคซีนบ้างก็อย่างที่รู้กันว่าแบบวัคซีนก็ยังไม่ได้ทั่วถึงขนาดนั้นทีนี้ก็มีการ
อืม
stuck บ้างรวมถึงน้ำมันที่มันแพงขึ้นจากต้นปีค่อนข้างเยอะนะคะจากต้นปีจาก
อืม
ฮะ
24 บาทตอนนี้ เกือบเกือบ30 แล้ว
โอ้ยมันทำให้ต้นทุนเพิ่มขึ้นเยอะ
ใช
ใช
เลยเนาะ
่
่ก็ลูกค้าของเราก็ถ้ามีปัญหาในเรื่องของการเงินอย่างเงี้ยมันน้ำมันมันเป็นต้นทุนโดยตรงเลยก็ค่อนข้างลำบากเหมือนกันค่ะ
อืม ทีเนี้ยถ้าสมมติว่าราคาน้ำมันมันขึ้นแบบเนี้ยค่ะ
ค่ะ
เรากลุ่มผู้ประกอบผู้รับเหมาขนส่งสามารถขึ้นราคาได้เยอะไหมก็ไม่ได้อีก
ค่ะ จริงๆใช่มันเป็นปัญหาที่ว่าเราไม่สามารถเพิ่มค่าขนส่งได้ พร้อมกับค่าน้ำมันมันปรับตัวไม่ตามกันค่ะก็ค่อน
อืม
อ
อืม
ข้างเป็นปัญหาซึ่งจริงๆเราก็เล็งเห็นปัญหานี้เหมือนกันแล้วก็พยายามหาทางแก้ไขให้กับ
ื ม
ผู้ประกอบการขนส่งในแพลตฟอร์มของเราค่ะใช
อืมจริ่งๆถ้าเปรียบเทียบดูแล้วอะลักษณะก่อนโควิด
อืม
อือฮึ
กับหลังโควิดเนี่ยงานของผู้รับเหมาขนส่งช่วงไหนเยอะกว่ากัน
ฮะ
จริงๆต้องมองได้สองมุมค่ะจริงๆแล้วอะค่ะก่อนโควิดเนี่ย คนเนี่ยที่จะรับงานขนส่งต่างๆอะยังจะเน้นการทำงานแบบออฟไลน์ก็คือการทำงานแบบทั่วไปโทรศัพท์
ครับ อา
อืม
หรือแบบเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรแบบโทรเช็ครถนู่นนี่นี่นั่นก็เขาก็ยังจะไม่ได้มาขึ้นออนไลน์เหมือนการใช้ออนไลน์ไม่ได้มีเกิดขึ้น
ครับ ครับ คือไม่ ได้ใช้ไม่ได้ใช้ทุกคน
ใช่ใช่แต่ว่าพอมีโควิดแล้วว่าก็ถือว่าเป็นโชคดีของแพลตฟอร์มเราเหมือนกันที่ว่าคนเนี่ยเริ่มหันมาใช้ออนไลน์มากขึ้นเพราะว่าคนต้องหาทางเลือกการขนส่งที่
ถูกไหมครับ ครับ อะฮะ ครับ
ดีขึ้น
ครับผม
อืม
หางานที่มากขึ้นเพราะว่าการที่เราเป็นออนไลน์ค่ะทุกวันนี้ทุกคนใช้ไลน์กันเนาะใช้ Facebook ใช้ไลน์ทุกคนอยู่ออนไลน์กันหมดแล้ว
ครับ อืม
แล้วเราก็เป็น channel หนึ่งที่แบบสามารถหางานออนไลน์ได้
ครับ
ก็ช่วยหางาน route ใหม่ๆให้กับผู้ประกอบการได้รวมถึงเจ้าของสินค้าค่ะการที่เราเป็นออนไลน์ต้นทุนต่างๆอะค่ะเราสามารถทำให้มันถูกลงได้ไม่ต้องมาใช้คนเยอะแยะในการแบบโทรนู่นนี่นี่นั่นสามารถประหยัดทั้งคนและประหยัดทั้งต้นทุนในค่า
อืม อืม ครับ
อืม
ขนส่งได้ด้วย
อืม
ทีเนี้ยพอพูดคำว่าประหยัดต้นทุนเนาะเรา
ค่ะ
ครับ
เลยอยากรู้จริงๆแล้วว่า360 Truck เนี่ย คือแพลตฟอร์มที่เข้ามาช่วยทำอะไรกันแน่
จริงๆ แล้วเราเป็นแพลตฟอร์มคอนเซปต์ของเราอะค่ะคือต้องการใช้ประโยชน์สูงสุดของทรัพยากรจริงมันก็คือคำว่า
อืม
utilize นั่นแหละก็คือจริงๆอะ การที่เราสมมติเราเป็นเจ้าของรถบรรทุกเราวิ่งไปเชียงใหม่นะคะขากรุงเทพเชียงใหม่ขากลับบางทีเราก็วิ่งรถเที่ยวเปล่ากลับมา
อืม
อา
เราก็เลยอะคอนเซปต์ตรงนี้มันน่าสนใจ
ครับ
เราก็เลยคิดว่าเราควรจะทำแพลตฟอร์มเนี่ยที่มีการเชื่อมโยงข้อมูลที่แบบว่า ถ้ารถเนี่ยมีขากลับว่างตรงนี้มีเจ้าของสินค้าจากเชียงใหม่อ่ะ
ครับ
จะขนสินค้ากลับมาที่กรุงเทพบ้างไหม
อา
นะทางต้น่ทางอันนี้ค่ะเป็นจุดกำเนิดของแพลตฟอร์มเรา
อืม อ๋อ
ก็เหมือนเป็นการจับคู่อย่างที่บอกไปเนาะว่าแบบมีความต้องการตรงกันนะ
อืม
อา
เราก็มา match กันแล้วก็มาวิ่งรถกัน
คือจะได้ไม่ต้องเสียเที่ยว
ใช่ประหยัดด้วยเพราะว่าขาไปยังไงต้องไปแล้วก็ต้องกลับมาที่ฐานรถอยู่ดี
นะครับ ครับ อา
อ่
จะดีกว่าไหมที่
เรียก
า
เราจะได้
ว่าหา
ขนของสองเที่ยว
อาเรียกว่าหารายได้เสริมจาก
เนาะ ใช
เดิม
่แล้วก็
นะครับ
ถามว่าเราก็แบบสามารถคิดต้นทุนได้ต่ำลงเพราะว่าเราไม่ได้มี
ครับ
cost ในการแบบวิ่งไปกับเหมือน
อ่า
เที่ยวทั่วไป
อ
จริงๆอ่ะก็
อือ
า
พูดง่ายๆก็คือว่าจริงๆแล้วคือ
ฮึ
แพลตฟอร์มในการจองรถเที่ยวเปล่านั่นเอง่
ใช ค่ะแล้วก็เน้น
เนาะ
ใช่
รถเที่ยวเปล่า
อา
ก็เหมือนเวลาที่เราเนี่ยขับรถไปสมมติว่าเราได้งานรับเหมาเนี่ย ในตัวเจ้าของงานที่ไปว่าจ้างเนี่ยปกติแล้วจ้างจากกรุงเทพไปเชียงใหม่เนี่ยไม่ได้จ่ายขาเดียวถูกไหมคุณพลอย
ค่ะ ค่ะ ใช
ปกติเขาต้องจ่าย2เที่ยว
่
อืม
เพื่อที่จะเป็นจ่ายค่าน้ำมันทั้งขาไปขา
อืม ใช่
อ่า
กลับด้วยดังนั้นมันก็เหมือนกับคูณ2
ใช่ ใช่เราก็คิด
อ่า
อ่า
cost ที่เป็นคูณสอง
หารไป
อ่
หาร
อย่าง
า
ไป
เงี้ยหารไป
ทีนี้เนี่ยตัวเจ้าของรถเองอ่ะก็ฉันวิ่งไปแล้วฉันก็มีรถเปล่ากลับอ่ะ
ครับ
อืม
ทำไมถึงจะหารายได้ตรงนั้นไม่ได้
อ่า อ่า
ใช
อ่า
่
แล้วพอถึง
ดัง
ค่ะ
ในเรื่องของอย่างที่พี่การว่ารถ ขนส่ง
อือฮึ
ตอนนี้ผมอยากรู้เรื่องนิดนึงคือในเรื่องของวิธีการใช้งานแล้วก็ประเภทรถขนส่งที่นำมาใช้กับ360
ค่ะ ค่ะ
Truck เนี่ยมีประเภทไหนบ้าง
จริงๆค่ะเรารับรถทุกประเภทเลยแต่ว่าถ้าจะเน้นจริงๆที่แบบมีงานเยอะๆเลยนะคะก็จะเป็นพวกรถเทรลเลอร์พื้นเรียบรถ10ล้อรถประเภทรถใหญ่
อืม
เพราะว่าเราจะเน้นเป็นแบบเจ้าของโรงงาน
อืม
SME ก็แบบเป็นขนรถใหญ่ๆรถใหญ่ๆแต่รถเล็กถามว่ารับไหมรับค่ะมีงานเหมือนกันก็คือรถรับรถทั่วประเทศแล้วก็ วิ่งงานทั่วประเทศเรา
อ่า
อ่า
มี connection ทั่วประเทศเลย
เดี๋ยว งั้นเดี๋ยวเราสรุปให้เนาะถ้าสมมติว่าคุณมีรถนะ
อือฮึ อืม
อันที่หนึ่งที่ต้องการเป็นอันดับหนึ่งคือเข้ามาแล้วมีงานแน่ๆเพราะตอนนี้รถขาดอ่ยู่
ใช ใช่
แม้ว่าจะมีรถมาจอยเยอะอยู่แล้ว
ค่ะ ใช
อ่า
แต่ตรง่เนี้ยที่บอกไปย้ำอยู่เสมอว่าจริงๆแล้วการทำธุรกิจมันก็คือการที่มาแก้ปัญหาแก้ pain point ของ
ใช่ ค่ะ
อ่าฮะ
ผู้ประกอบการกับผู้ให้บริการเนาะเพราะตอนเนี้ยสมมติว่าคุณมีรถเที่ยวเปล่าคุณจะได้หารายได้เพิ่ม
อืม
ครับ
การที่คุณจ่ายสองเที่ยวคุณอาจจะจ่ายเหลือแค่เที่ยวเดียวเพราะมันไปหารอยู่อะไรเงี้ยอาจจะไม่ที่เที่ยวเดียวแต่อาจจะแบบเที่ยวครึ่งอะไรอย่าง
อ่า ใช่
อ่าใช
นี้เนาะ
ครับ
ดังนั้น่เนี่ยตรงเนี้ยเข้ามาเนี่ยมันมีความต้องการมันตอบโจทย์อยู่แล้ว
อือหือ
แล้วก็เลยทำให้ณวันนี้แพลตฟอร์มเนี่ย
ค่ะ
มีรถใช้มีรถที่เข้ามาร่วมจอยนี่อยู่ประมาณกี่คันนะครับ
ตอนนี้เรามีรถกว่า40,000คันแล้ว
โอ
โอ้โห
ค่ะ
้เยอะ
40,000 คัน
ใช่
เยอะมาก
ยังไม่พอ
ยังไม่พอเพราะว่าเราวิ่งงานกันทุกวันจริงๆค่ะ
แสดงว่า แสดงว่ากำลังการใช้งานนี้ถือว่าเยอะมาก
เยอะค่ะเยอะก็อย่างที่บอกไปนะคะข้อดีของการเป็นแพลตฟอร์มนะคะคือเราสามารถขยายเส้นทางทางธุรกิจของเราอ่ะสมมติพลอยขายแบบ ออนไลน์อยู่โซนนี้เราก็อยากจะไปขยายตลาดโซนนี้ได้ด้วยคือเราสามารถ
อืม
book รถบน T60 ได้เลยเพราะว่าเรามีรถวิ่งทั่วประเทศอันนี้มันเป็นโอกาสในการสเกลแบบในการขยายธุรกิจของ
อืม
เจ้าของสินค้าในทางกลับกัน ผู้ให้บริการขนส่งอยากจะออกนอก route ไป มี connection แค่กรุงเทพเชียงใหม่อยากจะลองวิ่งภาคใต้ดูมา book รถ
อ่า
มาแจ้งรถว่างมาแจ้งเส้นทางกับทางเราเราก็สามารถหางาน match ให้ได้อันก็เป็นการขยายธุรกิจ ได้
อืม
อืม
มากขึ้นไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าแบบว่า
คือหมายถึงว่า พื้นที่บริการนี้คือใช้ได้ทั่วประเทศ
ใช่คือใช่ค่ะเราอ่ะสมมติแต่ก่อน
ถูกไหมฮะ
ไม่มี connection อะ
ครับ
จะไปภาคใต้ไปยังไง
อืม
อืม
อันเนี้ยไม่จำเป็นต้องมี connection เพราะเราหามาให้หมดแล้ว
อ่
อ่า
อยากจะลองวิ่ง
า
route นู้น route นี้ก็มา
อืม
key มา book มาทำอะไร
โหดีอ่ะ
ใช่แล้วอย่างนี้
บน T60
สามารถเลือกงานเหมือนแก๊ปเหมือน
เลือกงาน
จริงๆเรา
อะไรอย่างนี้ได้ไหม
เลือกงานได้อืม
มีตัวอย่างให้ดูเนาะเดี๋ยวต่อไปอ่ะเราจะขึ้นให้ดูว่าวิธีการสมัครอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นยังไงแต่ว่า
ใช่
ใช่ค่ะ
สรุปก่อนนะใครผู้ชมที่ดูอยู่ตอนนี้มีรถอันดับหนึ่งเนี่ยคือรถประเภทรถ10ล้อเขาเรียกว่า
ครับ
ค่ะ
รถอะไรนะคุณพลอยรถเทรลเลอร์
เทรลเลอร์พื้นเรียบ
รถเทรลเลอร์
เทรลเลอร์พื้น
อ่
รถ
เรียบ
า
พ่วงคอก10 ล้ออ่ะ
สี่ล้อก็ได้
4ล้อก็ได้6ล้อก็ได้มีงานเหมือนกันใช
อ่า
โอเคอันดับ่ที่หนึ่งแล้วถ้าเป็นรถกระบะอย่างนี้ยังรับอยู่ไหมรับกระบะที่เห็นชอบ
รับค่ะรับ
มีคอก
กระบะมีคอก
มี
อ่าเรียก
กระบะมีคอก
คอกใช
กระบะมีคอกนะฮะ
่ใช่
ก็ยังสามารถสมัครได้แล้วมีรถประเภทอื่นอีกไหมครับ
ใช่ค่ะ จริงๆเรารถที่แบบเรียกว่าขนส่งอะรับทุกประเภทจริงๆเนาะ
อ่า ไม่ว่าจะคอกตู้ทึบอะไรต่างๆนะฮะ
ใช่ ใช่สมัครมาได้เลยแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าแบบเฮ้ยเราจะโกงไหมเพราะเราแบบเรามีพนักงานติดตามงานนู่นนี่นี่นั่นคือเรา
อ่ะ
tracking ได้เราแบบไม่ต้องห่วงเลยว่าแบบเฮ้ยวิ่งงานแล้วจะโดนเชิดเงินเนี่ยไม่มีเพราะว่าแบบวิ่งงานจบเราหนึ่งวันจ่ายตังค์เลย
อ่า
อุ้ยหนึ่งวันจ่ายตังค์เลย
อุ้ย
ใช่เร็วเร็วมากใช่แล้วก็แบบอย่างที่บอกไปว่าเนี่ยเราอะเล็งเห็นถึงปัญหา
ถือว่าไวมาก
ของผู้ประกอบการรถบรรทุกว่าแบบเออค่าน้ำมันแพง
อืม
ครับ
ทำยังไงคือแบบโอ้เงินจะแบบมันเงินมันกระชั้นมันเบียดกระเสียดมากแล้วแบบคือเราก็มีให้เบิกค่าน้ำมัน
เบิก
อืม
ล่วงหน้าใน
ค่าน้ำมันได้
เบิกค่าน้ำมันล่วง
ระบบ
ด้วย
หน้า
ใช่คือสมมติกดรับงานปุ๊บเราอะตีให้เลย35%ของค่างานเนี่ยพอเพียงพอในการวิ่งงานนี้
โอ้โห
ไม่ต้องไปแบบว่าเรียกว่าไม่ต้องแบบไปเอาตังค์ไปเติมน้ำมันก่อน
อ้าวโห
คุณพลอยเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งไปถอยฮีโน่แป๊บหนึ่งนะ
มารับงานก่อนแล้วก็แบบ <laughs> เออใช่โอ้ต้องไปแล้วนะ
เรียกว่าเหมือนมีเครดิตให้ด้วยนะ
ต้องไปแล้วนะ
เออ
เพราะว่าอันเนี้ยจะไม่จำเป็นต้องทำเป็นงานประจำใช่ไหม
ใช่ก็แบบ
อ่าใช่
ตอนเนี้ยงานประจำอ่ะ
อืม
ทำบิ๊กอยู่เดี๋ยวงานเสริม
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวจบจากนี้คือเราจะไปขับรถ
เดี๋ยวจะ
นี่เดี๋ยว
กระบะแล้ว
ใช่ไหมเดี๋ยวได้ลูกค้าละ
ได้ลูกค้าแล้วนะเออ
นะ
อ่ะ
ก็เนี่ยมีเติมแบบไม่ต้องห่วงใช่ไม่ต้องห่วงคือเติมน้ำมันให้ด้วยที่ปั๊มพีทีทั่วประเทศ
เสาร์อาทิตย์นี้อาจจะอยู่เชียงใหม่ก็ได้นะ อื
ถ้าสนใจสมัครเนี่ยสมัครยังไงเนี่ยน้องอาชิ
ม
อ่ะ
ลองดูสิว่าเอ๊ะ
ง่ายง่าย
มีวิธีการ
เรามีขั้นตอน
มีอ๋อ
ใช้ของเขาไหม
เรามีวิธี
โอเคค่ะ
ไหนจะให้คุณพลอยอธิบายหน่อยว่าหน้าตาของตัวแพลตฟอร์มที่พูดมาเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง
จริงๆ ง่ายๆเลยค่ะ step แรกง่ายที่สุดคือสแกน QR code ที่ขึ้นหน้าจอเนี่ยค่ะพอสแกนปุ๊บก็ไปกดสมัครพอกดสมัครก็กรอกรายละเอียดต่างๆคือยิ่งกรอกรถที่มีเยอะก็จะโอกาสรับงานเยอะได้เยอะเนี่ยก็คืออันเนี้ยเป็น
อืม ครับ
benefit ที่กับตัวลูกค้าเรื่องเอกสารก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยค่ะก็สำเนาบัตรประชาชนถ้าเป็นนิติบุคคลเราก็รับก็เป็นเลขนิติบุคคลนะคะ
อ่า
แล้วก็เอกสารต่างๆก็อย่างเช่นประกันสินค้าประกันรถแล้วก็สำเนาเล่มรถอะไรประมาณนี้เพื่อเป็นการverify ว่าเขามีตัวตนอยู่จริงเขารับงานเราได้นะแล้วเขามีคุณภาพเพราะว่าเราเน้นเรื่องคุณภาพการขนส่งด้วยเพราะว่า
ครับ อืม
เราต้องการสร้างแบบว่าคุณภาพในการเป็นแพลตฟอร์มโลจิสติกของไทยที่แบบเออมันน่าเชื่อถือมันมีอยู่จริงแล้วมันใช้งานได้จริงๆอือหือ
อ่าเรียกว่าคือคัดกรองกันในระดับหนึ่ง
ใช
นะครับ
อันนี้
่
ผม
เนี่ยคือสมัคร ในคนที่จะเป็นเอารถไปร่วมวิ่งเนาะแล้วถ้าเราอยากเป็นผู้ประกอบการที่อยากไปใช้บริการ
ค่ะ
อ่า
รถที่ราคาถูกลงอาจจะไม่ต้องจ่ายเต็มเที่ยวอย่างเงี้ยเราสมัครทางไหน
อืม ค่ะ ก็ทางไลน์ได้เหมือนกันหรือว่า
ก็คือสแกนตัวนี้ได้เลย
อ่านรายละเอียดและกดยอมรับข้อตกลงการสมัคร
อ่าเดี๋ยวอาจจะเข้าไปที่ search คำว่า 360 Truck ก็ได้ค่ะแล้วก็จะเข้าไปที่เว็บไซต์ของเราได้เลยก็จะมี
เลือกประเภทรถที่คุณมี
อืม
แบ่งฝั่งสมัครว่าแบบผู้ประกอบการรถบรรทุกฝั่งนี้ผู้เจ้าของสินค้าฝั่งนี้เจ้าของสินค้าก็ง่ายมากค่ะ
ใส่จำนวนรถที่คุณมี และน้ำหนักที่รถสามารถบรรทุกได้
ก็สแกน QR ได้เหมือนกันแล้วก็กรอกรายละเอียดแล้วก็
ระบุพื้นที่ให้บริการของคุณ
มาคีย์ได้เลยว่าอยากจะ หารถประเภทไหนตอนไหนอะไรอย่างเงี้ย
สามารถ
อืม
ใช้บริการได้ตลอด 24 ชั่วโมง
อัปโหลดเอกสารให้ครบถ้วน
ใช่
นะ
หรือหาก
ใช่
เออนี่คือ
โอเค
ยังไม่มี
ข้อดีเนาะของ
ถือว่าถือว่า
ใช่
การเป็น
เอกสาร
ง่าย
ตรงนี้เป็น
แพลตฟอร์ม
ใช่
สามารถ
ข้อดี
ฮะ
กดเลือกภายหลังได้
มากๆเพราะว่าถ้าเกิดแบบเออว่างจะคีย์ตอนไหนอะไรยังไงก็คือมาได้หมด
กดปุ่มเข้า
อืม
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 ทีนี้เนี่ยโหมันดีขนาดนี้เราอยากรู้เหมือนกันว่าแล้วค่าบริการอะคิดยังไงสมมุติเราเอารถ
ใช่ อ่า
ค่ะ
ไปวิ่งอย่างเงี้ยเราต้องจ่ายอะไรให้กับ360หรือเปล่า
ครับ
อ่ะหนึ่งเลยสมัครตอนเนี้ยไม่มีค่าใช้จ่ายเลยค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็
อืม
สิ่งที่ผู้ประกอบการขนส่งจะได้รับก็คือสมมุติว่ามีงานรูทนี้มาให้เสนอราคา
ฮะ ครับ
แล้วมีถ้ามีเจ้าของสินค้าตอบรับมาใน rate ราคานี้
ฮะ
match กันก็วิ่งไปเลย
อืมคือหมายถึงว่า
อืม
ดีที่สุด
มีการนำเสนอใบ quotation กันด้วย
ก็บอกแล้วว่ามันคือ Tinder ไง
<laughs> เออมันดีอ่ะมันดีอ่ะ
เออมันดีคือมีการเหมือนเป็นการประมูลแล้วได้ราคาที่ดีที่สุดด้วยนะ
มันดีอ่ะ อืม ใช
อืม
่
โอ้ก็คือแฟร์ๆทั้งสองฝ่าย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
อืม
แล้วนอกจากนี้ผมขอย้อนกลับไปนิดนึงคือพอเราได้ระบบการบริการ
อือฮึ ค่ะ
นะครับเรียบร้อยในส่วนของผู้ใช้บริการเรียบร้อยนะครับขอย้อนกลับไปในส่วนของผู้ให้บริการบ้าง
ค่ะ อือฮึ
นะครับคือถ้าสมมุติว่าผมอยู่ต่างจังหวัด ผมสามารถเลือกงาน ในการที่จะให้บริการได้ไหม
เลือกได้ เลือกได้หมดอยากจะวิ่งตรงไหนเราเลือกได้บนความต้องการของเราเราไม่มีการบังคับเกิดขึ้น
อ่า
อื
อ
คุณก็
ม
ืม
บอกแล้วมันคือ Tinder
เขาบอกว่าเอาคนที่ต้องการกับคนที่อันนั้นแบบคนที่
อ่า
match กันน่ะ
เออใช่
อ่า
ทำยังไงถึง match
อ๋อแมท
ใช่
เหมือน
ต้อง match
match กันเข้าใจ
Tinder
ไปเล่นไปโหลด Tinder ก่อน
เปล่าอ๋ออ๋อ
นะ
อ๋อเขาไม่เข้าใจว่าเขาไม่เคย
เอาไปโฆษณา
อ๋
เล่น
Tinder ให้เขาอีก
อ
ก็คือว่าสมมุติวันเนี้ยจริงๆเราไม่ต้องจองล่วงหน้านานๆก็ได้เผื่อเรามีอุบิเหตุเนาะ
อืม
ครับ
เพราะว่าจริงๆเท่าที่ฟังอ่ะเหมือนแบบว่าบางคนเนี่ยอาจจะมีรถประจำอยู่แล้วอันนี้ใน
อ่า
อืม
scenario แรกเนาะเช่นสมมุติว่ารถประจำเกิดแบบ
ครับ
อ่ะไม่สบายป่วยไม่มีคนวิ่งให้
อือหือ
แล้วต้องการรถด่วนทันที
อ่า
ภายใน2วันเนี้ยจะต้องแบบมีรถไปส่งที่เชียงใหม่ละ
อ่า
เข้า360
ใช่
search ไปเลยเขียนไปเลยว่า
อืม
ฉันจะไป route เนี้ยหารถประเภทนี้ประเภทนี้
ใช่ใช่ค่ะใช
อ
อัน่นี้เสร็จปุ๊บระบบมันก็จะ
ืม
gen ขึ้นมาเลยว่าณวันนี้มีรถประเภทไหนว่างอยู่บ้าง
ใช่ อืมใช่แล้วก็แบบจริงๆแล้วอะถ้าเร่งด่วนมากเราก็มีทีมแบบน้องๆcall
อ่า
center ที่ให้โทรมาได้เหมือนกันว่าแบบเอ้ยมันไม่ทันแล้วจะมาคีย์รีบมากก็โทรเลย
อ๋อ อ่าคือ
คนนั้นก็โทร
อันเนี้ยเหมาะกับลูกค้า
เรียก
ได้
เรา
ระบบไฮบริดเรียกระบบไฮบริดคือ
เออก็คือโทรได้แหละเออ
กดโทรพิมพ์ไม่ทันใจโทรดีกว่า
อืม ใช
จริงๆอันนี้ตอบโจทย์มากนะเ
่
ใช่
พราะว่ากลุ่มลูกค้าบิ๊กส่วนใหญ่อะเรามีลูกค้า2กลุ่มเนาะกลุ่มที่1เนี่ยคือกลุ่มผู้รับเหมาขนส่งที่
อ่าฮะ
อืม
กำลังมองหางานเสริม
ใช
ค่ะ
สามารถสมัครได้
่
ค่ะ
กับกลุ่มที่2เนี่ยเป็นกลุ่มเจ้าของสินค้าเป็นกลุ่ม SME
ครับ
อืม
บางทีลูกค้าเราอะกำลังพิมพ์ search รีบรีบรีบอ่ะโทรเรา
รีบ โทร
ใช่
ก็ขายนะ
โทรเราก็ขายเหมือน
โทรเราก็
ใช่
กันใช
ขายโอเค
คือเราขายทุกรูปแบบบริการทุกช่องทาง
่ ใช
ว่าง่าย
่
เศรษฐกิจแบบนี้เนาะคุณ
ๆใช
อืมอะไรก็เอา
่
เออถูก
หมด
นะ
ถูกถูกอ่ะโอเคฟังมาขนาดนี้แล้ว
นะฮะ
อยากให้คุณพลอยฝากร้านนิดนึง
อืม
<laughs> นี่ยังฝากไม่พออีกเหรอล้อเล่นล้อ
ว่า โอ้ยฝาก
โอ้ย
เล่น
อย่างนี้คือเรารู้สึกว่าฟังมาถึงขนาดนี้ทุกคนพอจะมองภาพออกแล้วว่า
อ่าใช่
บางทีในยุค New Normal เนี่ยมันอาจจะทำให้ หารายได้ทางเดียวมันไม่พอเนาะ
ใช
ครับ
มัน่อาจจะต้องมีการหารายได้เสริม
อืม
อ่า
ในฝั่งของผู้ประกอบการก็เหมือนกันบางทีการลดต้นทุนเพียงแค่เล็กน้อยอ่ะมันก็ช่วยทำให้เขาเนี่ยสามารถรันธุรกิจไปได้ดีขึ้น
ครับ
ต้นทุนเพียงแค่แบบหลักร้อยหลักพันเนี่ยแต่ว่าถ้าจำนวนบ่อยๆเนี่ยมันส่งผลมากๆเพราะว่าสุดท้ายเราไม่ได้อยากไปขึ้นราคากับผู้บริโภคดังนั้นเนี่
อืม
อ่า
ยการ save ต้นทุนที่ดีที่สุดเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย win-win ทั้งสองฝ่าย
ครับ
เนาะดังนั้นเนี่ยบางคนที่ฟังมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยอยากจะตัดสินใจอยากให้คุณพลอยแบบ บอกเขานิดนึงว่าเหตุผลใดทำไมถึงควรมาใช้ของเรา
อ่า
จริงๆต้องบอกว่า ให้มองโลกในมุมที่มัน เปลี่ยนไปเนาะอย่างที่เรายังตอนแรกเราไม่เคยเจอโควิดตอนนี้เราเจอโควิดเราก็มีการปรับตัวปรับหนทางในการทำธุรกิจจริงๆพลอยมองว่าออนไลน์อะค่ะก็เป็นสิ่งที่สำคัญในยุคนี้อยากให้ลองเปิดใจดูค่ะจริงๆไม่ต้องคิดอะไรมากก็ลอง add ไลน์มาทักมาคุยกับน้องๆได้น้องๆก็จะช่วยทุกอย่างแบบคือการที่เราเข้าถึงเทคโนโลยีหรือ way ที่มันแบบว่ากว้างขึ้นก็เปิดช่องทางธุรกิจที่เพิ่มขึ้นสามารถลดต้นทุนได้แล้วระบบของเราอะค่ะก็ น่าเชื่อถือมีคุณภาพแน่นอนอันนี้ไม่ต้องกลัว
อืม
อืม
เลยแล้วก็รวมถึงเราก็มีโปรโมชั่นต่างๆตามที่บอกไปแล้วคือเราเห็นปัญหาของลูกค้าเนี่ยค่ะเราก็ไม่ได้นิ่งดูดายนะคะเราก็พยายามหาหนทางที่จะมาทำให้เขาอะแบบมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ อืม
อืม
มีความ happy ในการใช้แพลตฟอร์มของเราก็อย่างที่บอกว่าไม่ต้องกลัวลองเปิดใจดูหาทำอะไรใหม่ๆแล้วอาจจะแบบพบหนทางที่แบบเราน่าจะทำอย่างนี้ตั้งนานแล้วก็ได้นะ
เนาะ
เดี๋ยวมา
อะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวมาไปถอยรถ
ไปสมัคร
<laughs>
ไปถอยรถแป๊บหนึ่ง
<laughs> คือ ต้องเรียกว่าในยุค New Normal อะไรก็ New ไปหมด
ใช
อ่า
นะฮะในเรื่องของการดำรงชีวิต
่มัน ใช
อืม
ด้วยนะครับในเรื่องการทำงานด้วย
่ใช่ ใช่ค่ะมันดีกว่าถ้าเราแบบ
นะครับผมโอ้โห ช่องทางการทำเงินก็เช่นกัน
อืม
ใช่เลย
อ่ะวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอกันแล้วเนาะ
อ่า ครับผม
โอเค
ถือว่าครบถ้วน แล้วก็ทั้งฝั่งผู้ใช้บริการผู้ให้บริการ แล้วก็ทั้งทางแฟนเพจ Big Thailand แล้วก็แฟนเพจ 360 Truck ก็ถือว่าได้ผลประโยชน์แล้วอาจจะเป็นช่องทางใหม่ๆ
อืม
ในการที่ทำให้คุณอยู่รอดบนธุรกิจโลจิสติกต่อไปได้อย่างอีกนานนะครับผม
อืม โอเคครับวันนี้ก็ ติดตามย้อนหลังได้สำหรับบางคนที่เพิ่งเข้ามาเนาะก็ไปติดตามได้ที่
ครับ ใช่ครับพี่กัส YouTube นะครับ
YouTube Big Thailand
Market ด้วย
อ๋อ Market ด้วย
ต้องมี Market ด้วยนะฮะ
ขอโทษครับพี่
<laughs> Big Thailand Market นะครับผมสามารถติดตามนะครับช่องทาง ย้อนหลังนะครับได้ที่ช่องทาง YouTube BigThailand Market นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นคลิปสั้นคลิปยาว
หรือถ้ามีคำถามอะไรเงี้ยมีคำถามยังไงนะคะถ้าเกิดเขาแบบ
ถ้ามีคำถาม
ถ้ามีคำถามทิ้งไว้ด้านล่าง
ถ้ามีคำถาม
พิมพ์ไว้ด้านล่างเดี๋ยวเรามีแอดมินมาตอบเนาะ
พิมพ์ไว้ด้านล่าง
ใช่
ใช่ใช่แล้วก็เดี๋ยวติดตามโอกาสหน้าเพราะว่าเราคิดว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสถานการณ์แบบนี้หรือว่าเทรนด์อะไรใหม่ๆแบบนี้เราจะมีมาให้ตลอด
ครับ ครับผม
ดังนั้นเนี่ยคุณพลอยอาจจะมีโปรโมชั่นมาให้อีกในเดือนหน้าเดือนต่อไปอะไรเงี้ยเรายัง
เราก็จะเอามาอีก
เราก็จะเอามาอีกเราก็จะเชิญเขาไปเรื่อยๆจนกว่าแล้วเราก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่แบบเข้าไปสมัครของเขาแล้วก็ได้
นะ อ๋อ ครับ
เนาะโอเค
โอกาสหน้าครั้งหน้าพี่กัสอาจจะไปขับรถกระบะแล้ว
ก็ คือใส่เสื้อบริษัทมาทำ
อาจจะนะฮะโอเคครับผมวันนี้ก็
ถูกต้องถูกต้องโอเคครับ โอเควันนี้ก็หอมปากหอมคอแล้วก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ติดตามกันใหม่ได้ในวันศุกร์หน้า
ใช่ครับผม นะครับ ศุกร์หน้าศุกร์อีกทีหนึ่งรอติดตามทุกๆวันศุกร์นะครับผมก็ยังฝากนะครับแฟนเพจสำหรับใครที่ยังเข้ามาแล้วก็ดูไม่ทันนะครับสามารถดูย้อนหลังได้ที่ช่องทาง
รอติดตาม
YouTube BigThailand Market นะครับผมแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับเราด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้เราทั้ง3คนขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ